การสวมสร้อยคอความชอบของแต่ละคนในการสวมใส่สร้อยคอทองนั้นแตกต่างกันค่ะ คนอาจจะใส่แบบเดียวๆ บางคนอาจจะสวมใส่ห้อยพระด้วย มีให้เลือกหลายแบบค่ะ วันนี้ซอขอแนะนำไซส์น้ำหนัก 5 บาท มาดูกันนะคะว่าห้อยกันได้กี่แบบบ้าง แบบแรกเหมาะสำหรับคนที่สวมใส่สร้อยคออย่างเดียว อาจจะห้อยพระแค่1องค์สร้อยเดี่ยวๆก็ได้ เป็นลายหัวมังกรลายเบนซ์ค่ะหนักแบบ 5 บาท มีความหนากึ่งตันกึ่งโป่งลังดีค่ะ ส่วนถ้าใครนะคะอยากห้อยพระทั้งด้านหน้าและด้านหลังแบบ 2 องค์ ทางร้านก็ได้สั่งทำพิเศษให้กับลูกค้าที่ชอบลักษณะห้อย 2 องค์หน้าหลังค่ะ ด้านหลังจะเป็นห่วงกลมๆที่มีความหนาแบบปิดตาย ลูกค้าสามารถสวมใส่พระที่บิดได้เข้าออกเปลี่ยนพระสลับกันได้นะคะ ส่วนใครที่มีพระแบบ 3 องค์ ลงตัวเลย กลาง ด้านซ้ายและด้านขวา และตอนนี้สำหรับใครที่มี 2 องค์ และกำลังมีองค์ที่ 3 เพิ่มขึ้นมาสร้อยอันนี้ก็คือคำตอบค่ะขั้วของเขานะคะจะเป็นการจิกทรายพร้อมแกะลายเล็กน้อยตัวลายสร้อยเป็นโครงสร้างของลายเบนซ์ค่ะ ส่วนคนที่มีพระอยู่แล้วนะคะ 3 องค์ แต่อยากจะได้ห้อยเพิ่มอีกองค์หนึ่งด้านหลัง นี่เลยค่ะ 5 บาทห้อย 4 องค์ เก๋ๆ สั่งมาเพื่อลูกค้าของเราโดยเฉพาะค่ะ ว่าถ้า 4 องค์มันน้อยไปอยากได้ 5 องค์แบบหัวมังกร อ้าว ที่ร้านของเราก็มีให้เหมือนกันค่ะ ซึ่งตัวมังกรนี้นะคะ ก็จะเป็นมังกรที่มีราศีมากๆ หนวดจะยาว โครงสร้างหน้ามังกรจะสวยดูมีสง่าค่ะหนวดไม่กุดดีมากห้อยได้แบบ 5 องค์ด้านหน้าหมดเลยค่ะ เลือกกันได้ไหมคะว่าตัวเองเหมาะกับไลฟ์สไตล์ในการสวมใส่สร้อยคอรูปพรรณแบบไหน เดียวๆ 1 องค์ 2 องค์ 3 องค์ 4 องค์ หรือ 5 องค์ ได้แล้วทัก